ทางหลวงสกลนครบ้านต้อง ช่วงนาแกบ้านต้องกำลังจะก่อสร้าง เป็นถนน หรือทางหลวงสี่เลนนะครับจากสองเลนเป็นสี่เลน กำลังเคลียร์ลิ่งเส้นทางนะครับ